ขออนุญาตพาชมเหรียญ1 บาท ปี17นะครับ คือเหรียญหลังครุฑเนี่ยครับ เพราะช่วงนี้มีคน เก็บสะสมกัน อยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เริ่มเป็นที่สนใจกัน จากเหรียญราคาหลัก10นะครับ ขึ้นเป็นหลักร้อย แล้วก็เห็นข่าวแว่วๆว่า บางเหรียญที่ความสวยงามชัดเจนก็เป็นพันแล้วเหมือนกัน นะครับ ก็อยากจะเอามาให้ชมกันนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ ปู่ย่าตายายเก็บไว้ให้ดูเหมือนกันนะครับ ผมเองก็น่าจะทันนะ เหรียญรุ่นนี้เคยเอาไปซื้อของซื้อ ขนมแถวบ้านนะครับ นี่ครับ ให้ชมกันนะครับ ก็ชมเล่นๆนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเหรียญจริงเหรียญปลอมเป็นยังไงนะครับ ก็ดูว่า ผิวตึงความคมชัดของตัวหนังสือ รูปพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 คมชัดก็พอแล้วครับ ผมว่านะ แต่ว่า ก็ไปดูกันอีกทีนะครับ ดูตัวหนังสือนะครับ ขอบ คมชัดครับ เป็น เหรียญที่ คนกำลัง นิยมเก็บสะสมนะครับ เพราะว่าจากข่าวที่ว่าเป็นเหรียญที่ มีนายทหารท่านหนึ่ง นำไปใช้แล้วเกิดความ แคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพัน ตามที่ได้อ่านกันมา ก็เลยเป็นที่นิยมของ นักสะสมพระเครื่องด้วย คือ จำนวนเหรียญเยอะอยู่ในการจัดสร้างเห็นว่าเป็นล้านล้านเหรียญเลย แต่ว่า ด้วย ความเชื่อความศรัทธานะครับของเหรียญ รุ่นนี้ก็ ทำให้เกิดกระแสความ อยากจะสะสมอยากจะมีไว้บูชาระลึกถึง พ่อหลวงของเราที่ ท่านสวรรคตไปนะครับ พี่น้องชาวไทยที่รัก ในพระองค์อย่างผมเนี่ย ก็ยัง โศกเศร้าอยู่เหมือนกันนะครับ ยังระลึกถึงท่านอยู่เสมอ นี่ครับก็ เอามาให้ชมกัน ความชัดของครุฑ นะครับ แม้จะผ่านประสบการณ์การใช้มา ผมว่า หลายร้อยมือที่ หยิบเหรียญ เหล่านี้นำไปใช้นำไปซื้อข้าวซื้อของในสมัยนั้น นี่ครับดูตรงพศนี่ผมว่าสวยดีหางสอสารานี่ผ่านพาด หัว นะครับตรงพศนี่ครับ ความชัด ของตัวเหรียญนะครับผิวตึงไม่เป็นผดไม่อะไรเงี้ยก็เก็บได้นะครับเพราะว่า บางเหรียญอันในเนี้ยก็จะมีเหรียญที่มันมีผดเหมือนกันเดี๋ยวก็คงจะได้ดูนะครับ ดูองค์ครุฑนะครับความอ่อนช้อยของ มือของครุฑ นะครับ สวยงามครับเป็น เหรียญ มูลค่า1 บาทในสมัยนั้นนะครับแต่สมัยนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ไม่ใช่หลักสิบแล้วครับ เห็นว่า มีมูลค่าถึงหลักพัน สำหรับผู้ที่แล้วแต่ความตกลงชอบพอความ เรียกว่าไง การตกลงทั้งสองฝ่ายว่าจะ ความพึงพอใจแต่ละท่าน ในการที่จะ เก็บหาไว้ บูชาไว้ เอาเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่เรียกว่าเป็นเหรียญที่มีพระบรมฉายาลักษณ์เนี่ย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ย ก็มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับผมว่า เป็นเหรียญที่มีจิตวิญญาณมีความผูกพันมีความรัก ต่อพระองค์ท่านเนี่ยผมว่าเป็นมีความศักดิ์สิทธิ์แล้ว แม้แต่ว่าเหรียญจะไม่ได้ต้องผ่านการปลุกเสกจากเกจิอะไรนะใดๆที่ไหนผมว่า สุดยอดแล้วครับ นี่ครับเหรียญนี้ก็ดูครับ ผ่านประสบการณ์การใช้มาแล้ว ไม่ต่ำกว่า100 มือแน่ที่ หยิบไปซื้อของซื้อทำบุญอะไรเงี้ยอันเหรียญนี้ครับจะเป็นเหรียญที่ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ เหรียญจะขรุขระเป็นเนื้อเหรียญที่จะ เป็น ผื่นเป็นผดนะครับอันนี้ ก็ จะดูรวมๆแล้วสวย คมชัดก็ ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นเหรียญจริงเหรียญเก๊ยังไงเพราะไม่ใช่สาย เก็บมานะครับไม่ใช่สาย ด้านนี้ ก็ให้ชม ความสวยงามแค่นั้นนะครับ บางท่านไม่มี ก็หาเก็บไว้ได้นะครับราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมาก เอาไว้ระลึกถึงพระองค์ บางท่านได้มาก็เอาไปเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะครับ เอาไว้ห้อยคอบูชาได้เลย ดูความคมชัดของตัวหนังสือ ผมว่าโอเคนะไม่น่า จะเก๊ เป็นเหรียญนิกเกิลครับนิกเกิล ไม่ใช่ครับเป็นเหรียญทองขาว ชนิดนิกเกิลผสมทองแดง เห็นเขาว่านะตามที่ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังหน่อยแล้วกันว่าเขาเขียนว่ายังไง ก็เป็น เหรียญกระสาบชนิดทองขาว คือทองแดงผสมนิกเกิล ครับ รายละเอียดก็เป็นลักษณะด้านหน้าเหรียญนะครับเป็น พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดช ประดับ อังสาผินพระพักตร์ไปเบื้องซ้าย ริมขอบบน มีพระปรมาภิไธยภูมิพลอดุลยเดชนะครับด้านขวามือ เขียนว่ารัชกาลที่ 9 นะครับส่วน ลักษณะเหรียญด้านหลังนะครับเป็น รูปครุฑพ่า เบื้องบนมีข้อความว่ารัฐบาลไทยพ.ศ. 2517 นะครับเบื้องล่างมีข้อความ บอกราคา 1 บาทนะครับ น้ำหนักของเหรียญก็อยู่ที่ 7 กรัมนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญก็ 25 มิลลิเมตร ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญกลมขอบเฟืองนะครับ นี่ครับเหรียญนี้จะดูแปลกหน่อยครับมัน เป็นที่บล็อก การปั๊มเหรียญหรือยังไงก็ไม่ทราบครับบางเหรียญก็มีวงเดือนตรงตัวหนังสือนะครับ ที่ส่องไป ต้องใช้กล้องส่องพระถึงจะเห็นนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เห็นเท่าไหร่แต่ไม่ใช่เหรียญนี้นะครับเป็น เหรียญอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ถ่ายไว้เดี๋ยว มีโอกาสก็คงจะได้ลงนะครับ อันนี้ก็เนี่ยครับผ่านประสบการณ์มาทั้งนั้นนะครับ ใช้หยอดตู้ใช้ปั่นแปะ หน้าเหรียญสึกหมดเลยครับสมัยนั้น ก็ เคยใช้เอาไปซื้อขนมซื้ออะไรพวกนี้นะครับตอนสมัยเด็กๆกว่าจะได้ เงินมาแต่ละบาทโอ้โหยากครับสมัยเด็กสมัยก่อน ยากมากกว่าจะได้เงิน ไปกินขนมนี่ ได้จริงก็ 2-3 บาทนะ สมัยนั้น วันละนะ 2-3 บาทได้ใช้สมัยนั้น อันนี้ก็ ดูอีกด้านหนึ่งครับ นี่ครับของเก่าเก่าแท้เลยครับ ของเก่าทำยากครับ สนิมดำหรือราดำนี่ขึ้นเลยนะครับนี่ ขึ้นเป็นราดำนะครับ ตามเนื้อเหรียญนี่ครับคราบประวัติศาสตร์นะครับ ผ่านการใช้งานมาเยอะโชคโชนนะครับเหรียญนี้ ให้ดู ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรครับผมไม่ได้ความรู้อะไรมากแล้ว ดูความสวยงามดูความละเอียดของครุฑนะครับ เหรียญ1 บาท ที่ หลายๆคนมองหาอยู่นะครับ เหรียญนี้ ในเว็บนะครับสภาพอย่างนี้นะครับ300 บาทตอนนี้ที่ เห็นเปิดขายกันอยู่นะครับ แต่แถว ตลาดด้านชานเมืองนะครับชานเมืองแถว มีนบุรีคลองสามวาอะไรเงี้ยเมื่อเช้าให้สายสืบไป สืบดูยังเปิดอยู่ที่เหรียญละ100 บาทอยู่นะครับ ก็พูดถึงก็น่าเก็บนะครับ100 บาท กับระยะเวลา ตั้งแต่ปี 2517 มาถึง 2559 เนี่ย แค่100 บาทเองผมว่าถ้าเป็นพระเหรียญพระอะไรเงี้ย น่าจะราคาพุ่งไปกว่านี้ครับ อันนี้เป็นเหรียญที่แปลกนะครับเป็นเหรียญ ชัดนะครับแต่ว่า บล็อกแตก นะครับเป็นเหรียญที่บล็อกลักษณะเหมือนเหรียญบล็อกแตกนะครับเดี๋ยวจะให้ดูคือด้านล่างของเหรียญเนี่ยครับตรงนี้เนี่ยที่เห็นเป็นเส้นวิ่ง ระหว่าง อังสาแล้วก็ไปลงไปที่ขอบของเหรียญนะครับเป็น แบบเส้นขนแมวครับวิ่งไปวิ่งผ่านไปผมส่องประมาณ10 กว่าเหรียญนะเพราะว่ามีอยู่ ก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับไม่ค่อยได้เห็นเหรียญอื่นจะมีก็เห็นมี เหรียญนี้จะมีอยู่เหรียญเดียวนะครับ ก็เป็นที่แปลกตาอยู่เหมือนกันนะครับเป็น บล็อกแตก นะครับ จะให้ดูอีก มุมแสงเข้ามา นี่ครับก็จะเห็นได้ชัดว่า เป็นเส้นวิ่งไป นี่ครับ ก็ดูกันเพลินๆนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม เดี๋ยวไว้ลง คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ